สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับ ทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ พอดีแปลงนอกแล้วก็ตอนกลับก็เลยแวะที่ตลาดนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับจะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาด มาซื้อผักนิดนึงอะครับ พอดีผักแถวบ้านเหมือนที่ผมเคยบอกในคลิปแรกๆเลยครับ ผักแถวนี้ยังมีอยู่นะครับกำละ5 บาท10 บาทครับ ยังหาซื้อได้นะครับ ผม พอดีวันนี้ นี่ครับ ฟักทองครับ มาเจอฟักทองแล้วมาเห็นมีเม็ดอยู่เยอะนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะเอาเม็ดมันมาลองเพาะดีกว่านะครับ มาเพาะเม็ดฟักทองกันดีกว่านะครับ พอดีน่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยเอาเม็ดมันไปล้างนะครับ แล้วก็ตั้งให้หมาดนะครับ ผมเดี๋ยวไงไปดูว่าเราจะเพาะเม็ดฟักทองกันยังไงนะครับ ผม นี่นะครับ เม็ดฟักทองเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเม็ดในนี่แหละเพราะเดี๋ยวเวลาเราจะเอาไปทำกับข้าวอ่ะเราต้อง เอาไอ้ตรงเนี้ยไอ้ข้างในมันเนี่ยพวกไส้พวกเม็ดมันเนี่ยเอาออกทิ้งอยู่แล้วนะครับเราถึงจะเอาเนื้อไปทำกับข้าวได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดมันเนี่ยเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับผม
นี่นะครับหลังจากเราล้างเม็ดมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งผึ่งลมจนหมาดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการบ่มกันแล้วล่ะนะครับทำไมถึงต้องบ่มใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะ อาจจะไม่ต้องล้างนะครับ ชาวบ้านพอเขาได้ฟักทองมานะครับฟักทองมาเขาก็มาทำเสร็จปั๊บอาจจะเอาทั้งเม็ดทั้งไส้ในมันอ่ะแล้วก็ไปหว่านเอาไปโรยเลยนะก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับรดน้ำบ้างไม่รดบ้าง น้ำฝนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่เหมือนของเรายุคนี้สมัยนี้นะครับ ด้วยเวลาเราน้อยนะครับด้วยพื้นที่เราจำกัดใช่ไหมครับ จะปลูกแต่ละครั้งก็ต้องให้มันมีเขาเรียกอะไรเปอร์เซ็นต์การงอกที่ค่อนข้างเยอะนะครับจะเอาไปลงถุงเพาะทั้งหมด มันก็ไม่รู้ว่าลงไปทั้ง 10 เม็ดมันจะติดทั้ง 10 เม็ดหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยมาทำการบ่มกันนะครับขั้นตอนการบ่มไม่มีอะไรมากครับกระดาษทิชชู่ครับหลักๆเลยกระดาษทิชชู่นะครับทิชชู่สัก 3-4 ชั้นนะครับ วางไปเลยเสร็จแล้วฉีดน้ำก่อนครับครั้งหนึ่งให้หมาดเลยเสร็จแล้วเอาเม็ดโรยเลยครับ พยายามอย่าให้เม็ดมันทับกันนะครับเผื่อเวลามันออกมามันจะได้รากจะได้ ไม่เบียดกัน กระจายกระจายไปเลย นะครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเรียงประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วไม่ต้องให้แน่นมากที่เหลือเดี๋ยวเราไปทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ทิชชู่อีกสัก 3-4 ชั้นเหมือนเดิมครับ ปิดไปเลย แล้วก็ฉีดน้ำอีกทีนะครับแล้วก็ปิดฝาเลยครับ ปิดได้สนิทนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปบ่มกันโอเคครับนี่เป็น อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการบ่มนะครับลังโฟมเก่าครับ โอเคเอามาเลยนี่ใส่ไว้เลยครับ แล้วปิดไว้ มัดสักนิดนึง กันลมอะครับ ผมมัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปวางไว้หน้าบ้านนะครับวางไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันโดนแดดนะครับให้มันได้แดดไม่ต้องไว้ในที่ร่มนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันสักประมาณสัก2 วันนะครับผมโอเคครับ นี่นะครับหลังจากที่เราบ่มไว้วันนี้ วันที่3แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแกะดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆมันควรจะแกะตั้งแต่เมื่อวานเย็นอ่ะพอดีว่าลืมนะครับเดี๋ยวเราไปแกะอีกทีหนึ่ง นี่นะครับเรามาแกะมาเปิดกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เข้าวันที่3แล้วครับ วันนี้เข้าวันที่3แล้ว โอเค นะครับ นี่นะข้อดีของการบ่มก่อนนะครับอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเม็ดไหนงอกเม็ดไหนไม่งอกนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปปลูกทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกเอาเม็ดที่มันงอกแน่ๆแล้วเนี่ยไอ้พวกโอ้โหพวกหางยาวๆเนี่ยจริงๆผมว่า บ่มไว้แค่วันกว่าๆหรือ2 วันก็น่าจะโอเคแล้วอะครับอันนี้ผมเข้าวันที่3แล้วผมบ่มตั้งแต่วันนี้วันพฤหัสผมบ่มวันอังคารประมาณเที่ยงนะครับวันอังคารเที่ยงวันนี้วันพฤหัส หางยาวมากนะครับนี่ครับหางยาวมาก เดี๋ยวเราไปเอาพวกนี้แหละครับเอาลงในถาดเพาะก่อนเลยนะครับ โอเคมาเตรียมดินกันเลยครับเราจะใช้ถาดเพาะอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเม็ดมันเยอะใส่ถุงไม่ไหวเยอะเกินแล้วก็เอาพวกเนี่ยครับกาบมะพร้าวเนี่ยเอากรรไกรก็ได้หรืออะไรได้ครับตัดมาไปชิ้นเล็กๆเพื่อจะมาใส่รูไว้ก่อนนะครับใส่รูนี้เห็นไหมครับ ใส่เพื่อไม่ให้ดินมันร่วงไปเยอะนะครับใส่ไว้แล้วดินใส่ได้เลย โอเคครับพอเราใส่ดินไปแล้ว ตอนเราใส่ดินเนี่ยนะครับเราใส่ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับใส่สักครึ่งนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาไอ้ตัว เม็ดฟักทองที่มันงอกอ่ะใส่แล้วดินกลบอีกทีหนึ่งกลบให้เต็มเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเวลารดน้ำยังไงมันก็ยุบอยู่แล้วนะครับอันนี้เราเริ่มใส่เม็ดได้เลยครับ ตั้งไปเลยครับวางไปเลย เดี๋ยวมันหาทางขึ้นของมันเอง โอเคครับเสร็จแล้วอันนี้เม็ดที่เหลือนะครับเราก็เอาบ่มไว้อย่างนี้แหละเราไม่ต้องไปลงดินให้มันเสียเวลานะครับบ่มไว้ก่อน นะครับเพราะเราได้เม็ดที่เราต้องการแล้วตอนนี้ก็เป็น30ได้มั้งครับ ประมาณ30หลุมนะครับเสร็จแล้วก็เอาดินกลบเลยครับ โอเคครับเสร็จแล้วทีนี้ก็รดน้ำเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าโดนแสงได้แต่อย่าโดนแดดนะครับผมอย่าโดนฝนด้วยนะครับผมแล้วก็รอมันโตทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค นี่แหละครับข้อดีของการบ่มคือเราไม่ต้องเพาะทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับเลือกเพาะเอาเม็ดที่มันแตกที่มันงอกแล้วแน่ๆนะครับผมคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ